อ่า
วันนี้มาทำอะไรแต่เช้าบัน
มาอะไรนะ มาทำบุญ
ไปดูทะเลหมอก
มีเจ้าแม่กวนอิมนี่ โอ้ มีเจ้าแม่กวนอิม นี่อะไรอ่ะ นี่ทำอะไรได้อ่ะ ไม่รู้
วัดกมสี่ใช่ไหมคะ
คอมสี่
พระอาจารย์อะไร
พระอาจารย์สมโพธิ
อืม
เคยมาแล้วนี่แต่ก่อน ทำบุญไหม
อ่ะเชิญทำบุญ
หนูทำบุญสิบบาทนะ
อืม
ทำไหมเดี๋ยวจะช่วยให้ เจ้าของด้วย ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไม่มีตังค์ซื้อของไม่เป็นไรไหนทำบุญกี่บาทดีนะ ก็ได้เอาด้วยพ่อป๋าทำบุญห้าบาทนะ
อืม
เอานู่น
แบ่งน้องด้วย
อ่ะส่ง เดี๋ยวหนูต้องทำด้วยเหรอห้าบาท เดี๋ยวลงไป สาธุ มันมีเอาไว้ทำอะไร โอ้มีดอกไม้ด้วย ทำจับเลย เป็นแม่กวนอิมเลย
ไป ขึ้นรถ
ไปก่อน โอ้อีกฉันละ
อืม ตีละครั้งแล้วไปเลย ไป ตีทีละอัน
วันนี้ได้มาทำบุญ ดีใจที่สุดเลย
ไปขึ้นรถ
เราไปไปดูนั้นก่อน ก็มีนะ